อ้าว โยมเอ้ย วันนี้ มีโยมคนหนึ่ง มาถามอาตมาว่า หลวงพี่ ทำไม นักการเมืองถึงเชื่อถือไม่ได้ โยมเอ้ย อาตมานี่แทบจะหลุดขำออกมาเลยนะ เพราะคำถามนี้เหมือนถามว่า ทำไมปลาชอบน้ำ นักการเมืองโยม เขาถือตำแหน่งมากกว่าคำพูด ตอนยังไม่ได้เก้าอี้ พูดเหมือนพระเทศเลยนะ แต่พอได้เก้าอี้ปุ๊บ ลืมคนที่ปูเสื่อให้เลยโยมเอ้ย ตอนหาเสียง โอ้ยโยม พูดหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งเดือนห้า แต่พอได้ตำแหน่ง ขมกว่าน้ำดีกว่าอีก เอาบางคนบอก ขอเวลาอีกไม่นาน อาตมานึกว่า จะเข้าวัดถือศีล ที่ไหนได้ หมายถึงเวลานับเงิน คำพูดนักการเมืองโยม เหมือนลมพัด วันนี้พัดไปทางขวา พรุ่งนี้พัดไปทางซ้าย ประชาชนอยู่ตรงกลาง หัวฟูทั้งปีเลยโยมเอ้ย บางคนพูดว่าเพื่อชาติ แต่อาตมาดูแล้ว ทำเหมือนเพื่อยา บางคนพูดเหมือนจะสร้างสวรรค์ให้ประชาชน แต่สุดท้ายประชาชนต้องสร้างบ้านใหม่เอง เฮ้ย เหมือนแจกฝัน แต่ไม่แจกงบ นักการเมืองบางคน เข้าการเมืองเหมือนเข้าวัด แต่ไม่ได้มาปฏิบัติธรรม มาปฏิบัติตำแหน่ง อาตมาว่านายโยม นักการเมืองดีๆก็ยังมีอยู่ แต่หายาก เหมือนหาไวไฟกลางป่า บางทีต่อได้ แต่ไม่แรง เพราะฉะนั้นโยมทั้งหลาย อย่าศรัทธานักการเมืองจนหมดสติ ฟังเขาได้ แต่ต้องคิดเองด้วย ศีลข้อ 4ยังเตือนว่า อย่าพูดเท็จ แต่นักการเมืองบางคน แปลผิดเป็น อย่าพูดความจริงบ่อยเกินไป ตั้งสติไว้เวลาเลือกตั้ง ใช้สิทธิ์ให้ดี อย่าให้เขาหาเสียง แล้วเรากลายเป็นเสียงที่ถูกหาอีกต่อไป เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล
有人。